Botto Airdrops Hunter อัปเดตความเคลื่อนไหว Airdrop ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามาเริ่มกันที่ Airdrop ที่กำลังดำเนินการอยู่ Capybabo ในระบบนิเวศของ BOMBIE ต้น ช่วงนี้กระแสราคาเริ่มนิ่งแต่ยังคงมีภารกิจ ให้ทำทุกวันใครที่ฟาร์มอยู่ต้องเน้นความสม่ำเสมอ เพราะแต้มยังสำคัญต่อการจัดอันดับต่อมา Cross Play Game Mini App บน Telegram เน้นการเข้ามา up level และทำภารกิจทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงใครที่อยากได้แต้ม เพิ่มต้องขยันเข้ามาเช็คอย่างต่อเนื่อง Grass dot io ยังคงเดินหน้าในซีซั่นที่ สอง การเปิดเครื่องและแชร์ bandwidth แต่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังเป็นปัจจัยสำคัญใครที่รันอยู่ต้องรักษาความต่อเนื่องให้ได้ Gradient Network เปิดซีซั่นแรกแบบเต็มตัวแล้ว นอกจากภารกิจโซเชียลการโนดหรือ Client จะมีน้ำหนักคะแนนที่สูงกว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากได้แต้มจริงจัง Base Network ตอนนี้ปิดรับลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่รอการคำนวณและประกาศเคลมใครที่ลงทะเบียนแล้ว เตรียม Wallet ไว้ให้พร้อม พี วี พี เอ็น หรือ Pi Network ยังคงให้คะแนนจากการเปิดใช้งาน วี พี เอ็น อย่างต่อเนื่องรวม ถึงระบบชวนเพื่อนที่ช่วย boost แต้มได้ใครรันอยู่ต้องเปิดค้างเอาไว้และ NoPay ตอนนี้เข้าสู่ซีซั่นสองแล้ว dashboard เปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์ Airdrop แล้ว ใครที่ร่วมรัน Network ต้องเข้าไปเช็คคะแนนของตัวเองให้เรียบร้อย ในส่วนของ Airdrop บน chain บี เอ็น บี วันนี้น่าสนใจที่ Dolomite หรือ Dolo กำลังจะ list บน Binance พร้อมทั้งมีแคมเปญแจกสำหรับผู้ถือ และยังมีไมเชอร์ที่ประกาศ Airdrop รอบสองด้วยด้าน Airdrop จากเขตต่างๆทั่วโลก โปรเจกต์ใหญ่ยังคงเป็น zkSync Layer Zero และ Scroll ที่ถูกพูดถึงต่อเนื่องใครที่ยังไม่ได้ทำควรเข้าไปมีส่วนร่วมแต่เนิ่นๆ โปรเจกต์บน Telegram ยังคงได้รับความนิยมเกม และบอทต่างๆ อย่าง Notcoin หรือ Hamster Kombat ยังคงเป็นแม่เหล็กดึงผู้เล่นใหม่ เข้ามาเรื่อยๆ และเป็นตัวอย่างว่าการฟาร์มผ่าน Telegram ยังคงน่าสนใจ จังหวัด สุดท้ายคือเรื่องความปลอดภัยอย่าลืมว่าการคลิกลิงก์เคลม ต้องมาจากช่องทางทางการเท่านั้น ใช้ Wallet แยกสำหรับฟาร์ม และไม่ควรเก็บสินทรัพย์จำนวนมากใน Wallet เดียวนี่คือสรุปความเคลื่อนไหว Airdrop ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่ฟาร์มอยู่ต้องคุมความสม่ำเสมอเช็ค mission ทุกวัน และอย่าลืมรักษาความปลอดภัยของตัวเองอยู่เสมอ